สวัสดีครับช่างดอยโซล่าเซลล์ครับวันนี้ครับเรามาติดตั้งระบบโซล่าเซลล์ชุด on grid นะครับ บ้านคุณต๋อยครับอำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่ครับ วันนี้ครับเป็นหลังคาเมทัลชีทนะครับ ชุดนี้นะครับประหยัดค่าไฟได้สูงสุด 1,000 บาทต่อเดือนนะครับ เป็นชุด 3.3 กิโลวัตต์นะครับใช้แผงโซล่าเซลล์550 วัตต์ ครบเซตยี่ห้อ PSI ครับ ขั้นตอนแรกนะครับบนหลังคาเมทัลชีทครับเราต้องแกะน็อตตัวเดิมออกมาก่อนนะครับ นะครับยึดน็อตแกะน็อตตัวเดิมออกมาก่อนนะครับ เสร็จแล้วเราก็ จะทำการ เอามาใส่ตัว L feed นะครับ นะครับแกะน็อตตัวเดิมออกมาก่อนครับ ถ้าเป็นหลังคาเมทัลชีทนะครับ ก็ จะเดินง่ายหน่อยนะครับแต่ว่าก่อนที่เราจะทำการติดตั้งครับต้องนำแผ่นไม้ครับขึ้นมาวางรองบนหลังคาบ้านลูกค้าก่อนนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้หลังคาบ้านลูกค้าพังเสียหายนะครับ ตัวนี้ครับ L feed 12 เซนครับ นี่ครับ เราเอาน็อตออกมาแล้วก็มาใส่ตัว L feed นะครับใส่ยางรอง ใต้ L feed 1ชั้นนะครับนี่ครับแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะทำการ ยึด L feed ลงไปที่ตำแหน่งเดิมครับ ก่อนที่เราจะยึด L feed ลงไปครับเราต้องทำการใส่ PU นะครับกันน้ำรั่วน้ำซึมครับบนหลังคาเมทัลชีทครับ รับรองครับว่าไม่มีน้ำรั่วแน่นอนครับ นี่ครับ ใส่ PU ครับทุกรูครับ เสร็จแล้วเราก็จะนำ L feed ครับเพื่อไปยึดตรงตำแหน่ง ที่เราจะติดตั้งครับ นี่ครับ แน่นหนาครับนี่ครับมี PU ครับยางรองครับ ก็ตัว L feed ครับ นี่ครับเราก็จะทำแบบนี้ครับ ทุกตำแหน่งครับ
ก็ว่าหนูแห้งเลย
แน่นหนาครับ วันนี้เราติดตั้งทั้งหมดนะครับ4แผงครับ นะครับขั้นตอนนี้ครับเรายึด L feed นะครับทุกตำแหน่งแล้วครับ แน่นหนาครับขั้นตอนต่อไปครับเราก็จะนำรางเรียวนะครับ นี่ครับ รางโซล่าครับ ขึ้นมายึดติดกับตัว L feed ครับ นี่ครับ ก็จะได้ทรงประมาณนี้ครับ ตอนนี้เรานำรางเรียวนะครับขึ้นมาติดตั้ง บนตัว L feed แล้วนะครับนี่ครับ
ขอดู10 เซนคิวของกันนะ ของผมกัน เออ ได้ซาพอ90 9.8ก็ได้
นี่ครับ ขั้นตอนการยึดรางเดียวนะครับ นี่ครับ ได้ระยะแล้วก็ล็อกให้แน่นเลยนะครับ เสร็จเรียบร้อยครับขั้นตอนการยึด L feed นะครับ นี่ครับ ขั้นตอนต่อไปครับเราก็จะทำการเดินท่อร้อยสายนะครับ นี่ครับล็อกแน่นแล้วครับ ครับแน่นหนาครับทุกตัวครับ ขั้นตอนนี้ครับเรากำลังทำการเดินท่อนะครับ ใต้แผงโซลาร์เซลล์ครับแล้วก็เดินเป็นท่อเหล็กนะครับ นี่ครับ ถ้าเดินท่อเสร็จแล้วเราก็จะทำการร้อยสายเลยนะครับตอนนี้ เดินท่อใกล้จะเสร็จแล้วครับ ตอนนี้ครับกำลังเดินท่อนะครับ ขึ้นมา เดินท่อเหล็กนะครับจะเข้าไปที่ตู้ควบคุมครับถ้าท่อภายนอกครับจะเป็นท่อ IMC ครับท่อกันน้ำครับ นี่ครับท่อเหล็กครับ ตรงนี้ครับ ใต้ฝ้าเพดานครับ แล้วก็เดินเป็นท่อเหล็กนะครับไปถึงตรงตำแหน่งตู้ควบคุมครับ ถ้าอยู่ใต้หลังคาแบบนี้นะครับเราก็ใช้เป็นท่อ EMT ครับ เดินภายในครับจะเป็นท่อเหล็ก EMT ครับขนาด 3/4 นะครับ ตอนนี้ครับขั้นตอนการเดินท่อนะครับบนฝ้าเพดานครับ เสร็จเรียบร้อยครับเดี๋ยวเราจะไปเดินท่อข้างนอกต่อให้เสร็จนะครับ เสร็จเรียบร้อยครับเราเดินท่อนะครับ เข้าไปข้างในบ้านนะครับ เดินท่อภายนอกเสร็จเรียบร้อยนะครับขั้นตอนต่อไปครับเราก็จะทำการร้อยสายนะครับ ขั้นตอนนี้ครับเรากำลังทำการร้อยสายนะครับ นี่ครับ สายที่เราใช้ครับสาย PV เบอร์ 4 นะครับ4 square mil ครับ สายกาวเบอร์ 10 ทองแดงนะครับผม สาย PV สายโซลาร์เซลล์ยี่ห้อ PSI ครับ ตอนนี้กำลังทำการ ร้อยสายนะครับ ตอนนี้ครับเราทำการเดินสายใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้ครับเราทำการเดินสายนะครับเสร็จเรียบร้อยครับผม เดินในท่อนะครับ นี่ครับตรงตำแหน่งแล้วนะครับ นี่ครับขั้นตอนต่อไปครับเราจะทำการเข้าหัว MC4 นะครับเพื่อเชื่อมต่อแผงโซล่าเข้ากับ ชุดโซล่าเซลล์นะครับ ขั้นตอนนี้ครับเรากำลังจะทำการเข้าหัว MC4 ครับ ฝั่งนี้เป็นขั้วลบครับเราต้องเข้าหัว MC4 เป็นตัวผู้นะครับ เพราะว่าที่แผงโซล่าเซลล์นะครับ ฝั่งขั้วลบจะเป็นตัวเมียนะครับนี่ครับ นี่ครับ นี่ครับ ดันเข้าไปให้สุดครับถ้าดันสุดแล้วจะดึงไม่ออกนะครับ เสร็จแล้วก็ ใส่ยางกันน้ำแล้วก็ล็อกเลยนะครับ นี่ครับขั้วลบครับ เข้าหัวตัวผู้นะครับ อีกฝั่งหนึ่งนะครับเป็นขั้วบวกครับ เราก็ต้องทำการเข้าหัว MC4 เป็นตัวเมียนะครับ เพราะว่าที่แผงโซลาร์เซลล์นะครับขั้วบวกจะเป็นตัวผู้นะครับ ฝั่งที่เราเข้าหัว MC4 เราต้องเข้าหัวเป็นตัวเมียนะครับ นี่ครับ นี่ย้ำแน่นเลยนะครับดึงยังไงก็ไม่หลุดนะครับตัวนี้ครับ นี่ครับ ถ้าล็อกแน่นแล้วมันจะดึงไม่ออกนะครับเสร็จแล้วก็ใส่ยางกันน้ำครับแล้วก็ ล็อกเลยครับ เสร็จเรียบร้อยครับ ขั้นตอนการเข้าหัว MC4 นะครับ ขั้นตอนต่อไปครับเราก็จะทำการขึ้นติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์นะครับวันนี้ติดตั้ง4แผงครับ ขั้นตอนนี้ครับเรากำลังจะทำการขึ้นแผงโซลาร์เซลล์นะครับก่อนที่เราจะขึ้นไปทำการติดตั้งครับเราต้องทำการวัดแรงดันของแผงก่อนทุกครั้งนะครับแผง550วัตต์ยี่ห้อ PSI ครับ จะได้ประมาณ 40-45 โวลต์นะครับตอนที่อยู่ข้างล่างนะครับ นี่ครับตอนนี้ 41 โวลต์นะครับ นี่ครับ 42 ครับโอเคครับผมเราจะทำการวัดแผงทุกครั้งนะครับทุกแผงครับ เช็คชัวร์ 100% ครับก่อนขึ้นทำการติดตั้งครับ ขั้นตอนนี้ครับ เราทำการขึ้นแผงโซลาร์เซลล์ครับแผ่นที่1ครับขึ้นมาแล้วครับ ตัวนี้เป็นตัวยึดจบนะครับตัว N clamp ครับ นี่ครับตัวนี้ครับเราไว้ยึด จบของแผงนะครับ แผงที่1ครับ ก่อน mounting ครับจะมีหมุดเล็กๆนะครับยี่ห้อ PSI ครับจะมีหมุดนะครับเอาไว้อยากลงที่รางอยากลงที่ขอบแผงครับ อยากลงที่ขอบแผงนะครับ นี่ครับแผ่นที่1ครับ ชุดนี้เราต่ออนุกรมกันทั้งหมด4แผงนะครับ แผ่นที่2ครับขึ้นมาแล้วครับ
สุดท้ายเลย จอยเนี่ยได้อยู่ มันสบายมาก
ตัวนี้ครับช่วงต่อระหว่างแผงครับ ขั้วบวกต่อกับขั้วลบนะครับ ใต้แผงโซลาร์เซลล์ครับเราจะใช้ cable tie ครับ รัดตรง ช่วงที่ต่อกันนะครับตรงที่ MC4 ครับ ไม่ให้ หัว MC4 นะครับลงไปแตะกับโครงหลังคาแล้วก็ไม่ให้อยู่โดนแดดโดนฝนนะครับนี่ครับ ชุดนี้จะอยู่ใต้แผงนะครับ หัว MC4 ครับ ตรงที่ยึดระหว่างแผงนะครับก็จะมีตัว mid clamp นะครับ นี่ครับ ตัว mid clamp ครับเอาไว้ยึด ช่วงต่อของแผงนะครับนี่ครับ ก็จะมีหมุดเล็กๆเหมือนกันนะครับก่อน mounting ยี่ห้อ PSI ครับ นี่ครับมีหมุดเล็กๆครับเอาไว้อยากลงที่ขอบแผงนะครับ นี่ครับ
โอเคล็อกแล้วนะพี่ ได้อ่ะ ได้แหละ ได้แล้ว
นะครับเสร็จแล้วแล้วก็ล็อกให้แน่นเลยนะครับ เชือกครับเรา ดึงแนวของแผงโซลาร์เซลล์ให้ตรงครับนี่โดยใช้เชือกนะครับตอนนี้ขึ้นมา2แผงแล้วนะครับ แผงที่3ครับขึ้นมาแล้วครับ เราก็จะทำแบบนี้ครับ ทุกแผงครับ ขั้นตอนเดียวกันนะครับ นี่ครับ ช่วงต่อระหว่างแผงก็มีตัวมิดแคมป์ครับ
คิดมา ที่อยาก
เล็งแนวเชือกครับ
โอเคได้อยู่ ล็อก
นี่ครับตรงแล้วก็ล็อกเลยนะครับ แผ่นที่3ครับเสร็จเรียบร้อยครับ แผ่นที่4ครับแผ่นสุดท้ายของวันนี้ครับมาแล้วครับ เสร็จเรียบร้อยครับวันนี้ครับติดตั้งทั้งหมด4แผงครับ ตัวจบของแผงครับก็จะมีตัว End Clamp ครับนะครับตัวจบ นะครับ ขั้นตอนต่อไปครับ เราก็จะทำการ ยึดสายกาวนะครับนี่ครับตัวล็อกกาวครับผม เอาไว้ยึดสายกาวนะครับ เวลา มีฟ้าผ่าไกลๆหรือว่ามีไฟรั่วลงอุปกรณ์ครับก็จะรั่วลงดินไปเลยนะครับเราตอกสายกาวนะครับตอกแท่งกาวไว้นะครับ นี่ครับตัวนี้เป็นตัวล็อกกาวครับ นี่ครับ นี่ครับตัวล็อกสายกาวครับ ก็จะมีหมุดเล็กๆเหมือนกันนะครับนี่ครับตรงตัวล็อกสายกาวครับตัว N clamp ครับ นี่ครับ ชุดนี้จะสื่อถึงกันหมดนะครับ นี่ครับ นี่ครับ สายกาวนะครับนี่ครับสายกาวเบอร์10ครับผม ชุดนี้ จะต่อถึงกันหมดนะครับ เป็นชุดสายกาวครับ ปอกให้เห็นสายทองแดงครับเสร็จแล้วแล้วก็ล็อกไปเลยนะครับตัวล็อกกาวครับ นี่ครับ เชื่อมต่อทั้งข้างบนข้างล่างเลยนะครับ ล็อกทั้งข้างบนข้างล่างเลยนะครับ นี่ครับเสร็จเรียบร้อยครับ ขั้นตอนการยึดสายกาวนะครับตั้งแผงโซลาร์เซลล์ครับ ขั้นตอนต่อไปครับเราจะลงไปทำการติดตั้งนะครับชุดควบคุมครับ ที่ห้องควบคุมนะครับผม ขั้นตอนนี้ครับเรากำลังทำการ ติดตั้งรางไวเวครับตั้งตู้ combiner ครับ นี่ครับ วันนี้เป็น บ้านไม้นะครับ ตอนนี้ครับเราเดินท่อนะครับ จากฝ้าเพดานลงมาแล้วนะครับตอนนี้กำลังทำการเชื่อมต่อนะครับ ชุดควบคุมครับตู้ combiner เข้ากับ ชุด ตู้คอน sumer บ้านลูกค้านะครับ กำลังจะทำการเชื่อมต่ออินเวอร์เตอร์ครับตัวนี้อินเวอร์เตอร์ครับ 3.3 กิโลวัตต์นะครับ ตอนนี้ครับเราทำการทดสอบระบบนะครับเสร็จเรียบร้อยครับผม นะครับตอนนี้ผลิตไฟได้นะครับ423 วัตต์ครับ ฝนตกครับ ฝนตกนิดหน่อยครับ ก็โซลาร์เซลล์ก็ยังผลิตได้นะครับ นี่ครับ ตัวนี้ครับเป็นตู้ combiner ครับ สายจากโซลาร์เซลล์นะครับลงมาครับอันนี้ฟิวส์ DC ครับเบรกเกอร์ DC ครับ surge กันฟ้า DC ครับ ตัวนี้เป็นเบรกเกอร์ RCBO ครับกันไฟดูดไฟรั่วไฟเกินครับเบรกเกอร์ AC ครับชุดนี้เป็น surge กันฟ้า AC ครับ เราต่อสายกาวนะครับเสร็จเรียบร้อยครับผมต่อแท่งกาวครับเข้าตู้คอน sumer บ้านลูกค้านะครับ นี่ครับชุดนี้ครับทำการทดสอบระบบแล้วนะครับ ตัวนี้ครับ CT กันย้อนครับกันไฟย้อนกลับครับเวลาโซลาร์เซลล์ผลิตไฟได้เกินครับก็จะไม่มีไฟย้อนไปที่การไฟฟ้านะครับ จะผลิตเท่าที่ใช้งานครับผม เนี่ยตอนนี้เราทำการทดสอบระบบเรียบร้อยครับ ขั้นตอนต่อไปครับแล้วก็จะทำการเก็บงานครับปิดฝาตู้ครับ เสร็จเรียบร้อยครับขั้นตอนนี้ครับวันนี้เราติดตั้งระบบ on grid นะครับ 3.3 กิโลวัตต์นะครับ บ้านพี่ต๋อยครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณพี่ต๋อยครับที่เลือกใช้ทีมงานช่างดอยโซลาร์เซลล์ครับบริษัทไอทีลิงค์อินเตอร์ซิสเต็มครับยินดีให้บริการครับสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับเช็คหน้างานไม่มีค่าใช้จ่ายครับผมชุดนี้นะครับ 3.3 กิโลวัตต์นะครับช่วยประหยัดค่าไฟได้สูงสุดเดือนละ 1,000 บาทนะครับเพราะว่าเราติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์550 วัตต์ยี่ห้อ PSI 4 แผงนะครับ ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับขอบคุณช่างต๋อยครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณคุณครูออนด้วยนะครับ ที่เลือกใช้บริการทีมงานช่างดอยโซล่าเซลล์ครับผม ขอบคุณมากครับ